สวัสดีค่ะ ต่อค่ะต่อ จุดตรงนี้ก็เรียกว่าเกือบพักสุดท้ายนะคะ เกือบพักสุดท้าย ก่อนจะถึงจุด จุดเกิดเหตุนะคะแม่แหลมขอใช้ คำพูดแบบนี้ดีกว่า เพื่อที่จะไม่ให้พาดพิง อะไรอะค่ะคืออยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าที่แม่แหลมทำคลิปแบบนี้ออกมาก็คืออยากจะให้ทุกคนเห็นว่า ลักษณะของภูเหล็กไฟจริงๆแล้วมันเป็นยังไงคือที่ผ่านมาก็จะมีการถ่ายนะคะ แต่ แม่แหลมเท่าที่แม่แหลมเห็นก็ไม่ได้มีการบรรยายว่าจุดนั้นจุดนี้จุดไหนนะคะวันนี้แม่แหลมก็ อยากจะ มาเรียกว่า พามาดู พามาดูสภาพจริงๆของภูเหล็กไฟ แล้วก็มีคำพูดของเราที่ที่บอกเล่าด้วย ก็ห่างจากจุดที่คลิปหน้าผามาก็ประมาณ ประมาณกี่เมตรนะ สองร้อยเมตรนะคะ ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยเมตรประมาณนี้แหละค่ะ คือถ้าทำคลิปแบบเดินมาด้วยก็ ทุกคนก็จะเวียนหัวนะคะ พักนี้ก็คือพัก เรียกว่าพักสุดท้ายสำหรับชาวบ้านเรานะคะ พักสองพักสามอันนี้น่าจะเป็นพักสี่นะคะ คือจะให้ดูความชันนะคะ เดินขึ้นไปสุดก็จะเป็นจุดที่มีการ ถ่ายคลิปที่เพจต่างๆนำไปลงนะคะที่มีใครบางคนถ่ายรูปแบบชิวๆเดี๋ยวแม่แหลมจะพาขึ้นไปดูเป็นจุดนี้ละค่ะ เรียกว่าเป็น จอมผู้ละค่ะ คือ ถ้าขึ้นมาจากทางอื่นก็ต้องผ่านชันตรงนี้ก่อนที่ชันๆตรงนี้ก่อนก่อนที่ จะขึ้นไปนู่นนะคะ ยอดภูเขาแหละ ตาสิงก็อยู่โน่นนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูค่ะอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะคะ คือเดินขึ้นเขาอาจจะได้ยินเสียงแม่แหลมหอบบ้าง แต่ถ้าเราค่อยๆเดินขึ้นไปความเหนื่อยมันก็ จะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะพาค่อยๆเดินขึ้นไปนู่นนะคะให้ดูความชัน นี่คือข้างล่างนะคะ พอขึ้นไปถึงข้างบน เดี๋ยวจะถ่ายลงมาให้ดูนะคะ จุดนี้คือจุดที่เรียกว่าชัน ชันมากแล้วก็มีแต่ก้อนหินแบบนี้นะคะ ก้อนหินขรุขระแบบนี้แหละ นี่ค่ะ บริเวณฝั่งโน้นก็ ตะวันตกนะคะชันเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งตะวันออกนะคะทางที่ขึ้นก่อนถึงห้วยบุ่งก็อยู่ฝั่งโน้นนะคะก็จะมาเจอที่ชันๆแบบนี้เหมือนกัน ก่อนจะขึ้นไปถึงข้างบนได้นะ มาตรงนี้ก็ มาเจอผักหวานเอาผักหวานก่อน นี่คือผักหวานนะคะนี่ ผักหวานที่ไฟไหม้ก็จะเกิดใหม่ แบบนี้นะคะเดี๋ยวเอาก่อน เอาแล้วไปโต จะเวียนหัวนิดนึงนะคะ เวลากล้องเดินขึ้นภูเขา นี่คือจุดที่ ชันอีกจุดหนึ่งนะคะ ชันแล้วก็มีความชันที่ยาวยาวด้วยถ้าใครสังเกตดีๆนะคะคลิปก่อนๆที่มีคนมา เขาก็จะมีการถ่ายตรงนี้เยอะ คนที่เขาขึ้นไปรออยู่ข้างบนโน่นเขาก็จะ ถ่ายกลับลงมา เดี๋ยววันนี้แม่แหลมพามาดู นี่คือเดินขึ้นนะคะอาจจะเวียนหัวนิดนึง วันนี้มา มาแล้วเอาให้คุ้มเอาให้คุ้มนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะอยากให้ทุกคนได้เห็น ความเป็นจริง ก็จะมีตอหญ้าเพกที่ถูกไฟไหม้ที่แหลมคม นะคะ ลองเหยียบลองดูก็ ถ้าเหยียบแบบ ไม่เหยียบแบบเต็มเต็มเท้าก็คือทะลุนะคะ นอกจาก รองเท้าที่เป็น รองเท้าแข็งๆอันนั้นก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเป็น รองเท้าบูท ของชาวบ้านอย่างพวกเรานี่ก็ทะลุได้เหมือนกัน เสียงหายใจ <laughs> ทางนี้ก็คือ ทางเดิน ที่ เจ้าหน้าที่เขาใช้เดินขึ้นมาประจำ ช่วงเกิดเรื่องนะคะ ใช้ทางนี้แหละ ขึ้นมาได้ไม่เท่าไหร่เองค่ะ นู่น <laughs> ทางขึ้น แต่สิ่งก็จะอยู่ข้างล่าง เก็บผักหวานอยู่แม่แหลมก็ ทำคลิปนะคะน่าจะไม่ได้ผักหวานนะคะวันนี้ ไม่เป็นไรค่ะอยากให้ทุกคนได้เห็นความชันนะ เนี่ยค่ะ ไปต่อ ช่วงเกิดเรื่องก็จะจะไม่ได้โล่งเท่านี้นะคะ หญ้าเริ่มเริ่มโต เหมือนกัน ถ้าเป็นหญ้าเพกก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่เป็นหญ้าอย่างอื่นนี่เวลาถูกฝน ก็จะโตเร็ว ขึ้นมาแล้ว ฮะ ใส ขึ้นเอาเด้อเจ้า ใครที่อยากมาพิชิตภูเหล็กไฟ มานะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นมา ถ้ามาขึ้นตอนเช้าๆ ตีห้าหกโมง <sighs> ก็จะไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะ แต่สองโมงสามโมงขึ้นไปนี่โอ้ อ่าเป็นลมเป็นแรงได้เหมือนกัน จะพามาเก็บผักหวาน นี่ค่ะ ดูอย่างนี้อาจจะดูไม่ชัน นะคะแต่ถ้ายืนไม่ดีก็ หงายเงือบได้เหมือนกันนะ จะเวียนหัวนิดนึง คือมีความพยายามจะขึ้นไปให้สุด แล้วก็นั่งพัก นะคะ เดี๋ยวให้ดูต้นผักหวาน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวตาสิงจะขึ้นนะ ขึ้นอยู่บ่ ไม่ขึ้นบ่ ตาสิงบอกว่าเยอะไม่พอไม่ขึ้น ไปต่อค่ะ นี่ค่ะ หอบแหกๆ บริเวณฝั่งโน้นก็เป็นฝั่ง ฝั่งทางที่ บ้านเราเรียกโคกกว้างนะคะ โคกกว้างภาษาผู้ไทยเขาว่าโคกกว้างทางนั้นล่ะค่ะทางที่แม่แหลมว่าอัน เป็นทางขึ้น ทางขึ้นก้อนถึง ก้อนหอดห้วยบุ่ง เป็นทางขึ้นก่อนถึงห้วยบุ่ง แต่ไม่ใช่ทางเดิน แบบนี้นะคะ เป็นเดินขึ้นไปได้ หน้าผา ไม่ชัน แต่ก็จะมาเจอจุดชันแบบเดียวกันนี่แหละค่ะ ก่อนจะขึ้นไปถึงข้างบนนะ พักนี้ก็คือพักสุดท้าย ก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุนะคะ อันนี้ยัง ยังน้อยนะคะสำหรับ ก้อนหินที่เป็น แต่ว่าหน้าผาก็ไม่ใช่เนาะเพราะว่าความสูง ความสูงไม่น่าจะได้หน้าผาเล็กๆก็แล้วกันซึ่งขนาดเราเป็นผู้ใหญ่แค่นี้เราก็ปีนขึ้นไม่ได้นะคะ หงายหลังเหมือนกันนะ ฝั่งโน้นก็เหมือนกันชันแบบนี้แหละค่ะ ฝั่งอีกทางที่แม่แหลมเคยเล่าในไลฟ์สด ใกล้จะถึงแล้ว ก็ต้องได้จับต้นไม้ขึ้นเลย เฮ้ย เอาเจ้าได้หลายแล้วเนาะ นี่ค่ะ อือ เนี่ยค่ะ ถึงแล้วจุดพัก ขึ้นไปข้างบนประมาณ สองร้อยเมตรก็จะถึงแล้วล่ะค่ะจุดเกิดเหตุซึ่งแม่แหลมก็คงจะไม่ถ่าย แถวนั้นนะคะก็คงจะเป็นคลิป จบตรงอ่า ตรงนี้เลย สำหรับคลิปการทำ คลิปขึ้นภูเหล็กไฟเส้นทางขึ้นภูเหล็กไฟของแม่แหลม หอบแล้วค่ะนั่นคือด้านบนนะคะขึ้นไปอีกนิดเดียวก็ ฮอดหลังภูเหล็กไฟแล้วล่ะค่ะ จากจุดเกิดเหตุขึ้นไปก็ไม่ได้ไกลนะคะก็สุดยอดภูเหล็กไฟ อันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเห็นนะคะ อยากจะให้ทุกคนเห็นว่า เป็นไปได้ไหมที่เด็กตัวเล็กๆจะขึ้นมาได้นะ นะคะเดี๋ยว ให้ดูมุมนี้ แอนแอนแอนนี่ นี่ค่ะดูความชันนะคะทีนี้ นี่แหละค่ะ คือเกือบจะถึงจุดสุดแล้วนะคะให้มอง ให้มองโน่นนะคะ ภูเขาแล้วก็หมู่บ้านดูความ ความสูงนะคะว่า สูงขนาดไหน ตรงนี้ก็คือ ตรงสวนยางพ่อแบมเลยนะ ตรงสวนยางพ่อแบมเลย ตรง ตรงลานพญานาคพอดีนะคะตรงนี้ ที่มีทุ่งนามีมีบ้านนะคะจากไกลๆหน่อยถ้ากล้องใครดีหรือว่าซูมเข้าไปก็จะเห็นนะ ฝั่งโน้นก็คือภูกระโลนนะคะ ก็ให้ดูความสูงแล้วค่ะแล้วพิจารณาเอานะคะว่าเป็นไปได้ไหมที่เด็กตัวเล็กๆจะขึ้นมาได้ คนเดียว กับสุนัขนะคะแต่ว่าต้องย้ำอีกทีนะคะว่าสุนัขก็คือเรา เห็นอยู่นะคะวันที่ตามหาน้อง นะ ก็ คลิปนี้นะคะก็คงจะฝากไว้เท่านี้ละค่ะ นู่นค่ะให้เห็นแวบๆแต่สิงเก็บเอาผักหวานอยู่ <laughs> นั่นแหละ วางลงนี่ ก็แค่อยากจะให้เห็นความเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะคะว่า มีความเป็นไปได้ไหมที่เด็กตัวเล็กๆจะขึ้นมาได้นะ ไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นนะคะ ในฐานะที่เราเป็นคนที่คุ้นเคย ภูเหล็กไฟเป็นอย่างดี มีต้นผักหวานค่ะ ต้นนั้นบอกให้ตาสิงขึ้นเอาก็ตาสิงบอกว่า มัน ไม่เยอะพอคุ้มค่าที่จะขึ้น ก็เลยไม่ขึ้นนะคะ อ่าสำหรับแม่แหลมก็ยังไม่ได้เลยนะคะผักหวานมัวทำคลิป ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขึ้นภูเหล็กไฟเส้นทางภูเหล็กไฟ ก็คงจะจบแค่คลิปนี้ละค่ะ ก็ให้ทุกคนพิจารณาดูนะคะว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้แม่แหลมก็คงจะไม่ชี้นำละค่ะ แค่อยากจะให้เห็นถึง สภาพเส้นทาง ที่ขึ้นมาถึงจุดเกือบสูงสุด ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ พักนะคะ พักสุดท้ายแล้วก็ถึงแล้วล่ะค่ะ ถึงจุดเกิดเหตุ อยู่ฝั่งโน้นอยู่ข้างบนขึ้นไปประมาณสองร้อยเมตร สองร้อยเมตรนี่ก็ไกลนะ ไม่ใช่ใกล้ๆเหมือนกันนะคะ สองร้อยเมตรกว่าๆนี่แหละค่ะ ไม่ไม่ต่ำกว่านั้น นี่ค่ะ ลมเย็นมากเลยค่ะ ตรงนี้ เห็นวิวทิวทัศน์ อย่างดีเลย นี่ค่ะตาสิงค่ะ เขาได้เยอะแล้วล่ะค่ะ แม่แหลมยังไม่ได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับ กำลังใจแล้วก็การติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง แม่แหลม กกอก ช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งของคนกกอก ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ น่านพูดเหมือนหมอลำเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ